TopMent Thailand สวัสดีค่ะ หลังจากที่เหล่าอสูรน้อยแห่งอาเซียน สาวๆทีมชาติไทยช็อกโลกอีกครั้ง ด้วยการพลิกแซงชนะโดมินิกันไปได้ สามต่อสอง เซต ด้วยสกอร์ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้า สิบหก ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง และ สิบห้า สิบเอ็ด ในศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง เมื่อช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ หนึ่ง ตุลาคมที่ผ่านมาโดยก่อนแมตช์นี้จะเริ่มขึ้น ทีมสาวไทยเป็นรองทุกประตู ทุกกระบวนท่า แถมยังได้รับคำสบประมาทด้วยว่า ไม่น่าจะเอาชนะโดมินิกันได้เลย ได้เซตจากโดมินิกันสักหนึ่งเซตก็เก่งแล้ว แต่หลังจบเกมกลายเป็นทีมสาวไทยที่เป็นฝ่ายชนะ ทำให้ความคิดเห็นในโลกออนไลน์ต้องเปลี่ยนไป และเช่นเคยนะคะ แอดก็ได้รวบรวมความคิดเห็นของแฟนๆวอลเลย์บอลจากทั่วโลกมาเล่าสู่กันฟังแล้ว โดยแอดจะเริ่มที่ความคิดเห็นของชาวเวียดนามก่อนนะคะ ความคิดเห็นแรก เล่นกันแบบนี้ทำให้ฉันต้องขอยอมรับจากใจเลยว่า ฉันชอบสไตล์การเล่นของทีมไทยมากๆ พวกเธอคอยส่งยิ้มและคอยเป็นกำลังใจให้กันตลอดเวลา ความคิดเห็นต่อมานะคะ สาวไทยจะเอาเซตแรกให้ได้ สู้สุดตัว เล่นถวายหัวมาก นับถือหัวจิตหัวใจของพวกเธอเลยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ผมขอถอนคำพูดตอนนี้ทันไหม ก่อนแข่งดูถูกทีมไทยไว้เยอะ เพราะคิดว่ายังไงก็แพ้แน่ๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ถ้าเทียบกับทีมไทย โดมินิกันยังคงเป็นทีมอันดับต้นๆของโลกเหมือนเดิม เมื่อคืนพวกเขาแค่เล่นพลาดผิดแผนไปหน่อยเดียวเอง ความคิดเห็นต่อมานะคะ ยอมรับเลยว่าทีมสาวไทยเล่นดีมาก พวกเธอมีจิตวิญญาณของนักสู้อยู่เต็มตัว ยอดเยี่ยมจริงๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แมตช์นี้อัชราพรเล่นดี ตีหนักมาก ทำไปได้ตั้ง ยี่สิบหก แต้ม ความคิดเห็นต่อมานะคะ บางทีสภาพร่างกายของสาวโดมินิกันอาจจะอ่อนล้ามากไปหน่อย เพราะก่อนมาเจอไทยก็ต้องทำศึกหนักกับโปแลนด์ แมตช์นี้ก็เลยโดนสาวไทยทุบ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ให้ตายสิ ต่อไปก็เจอแต่บล็อก แต่ก็ชนะเอามาได้ ดีใจด้วยนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ อย่าปล่อยให้ทีมไทยลากไปถึงเซตที่ห้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ เบอร์ สิบเจ็ด ของไทยไม่ธรรมดาเลยนะ แค่ได้เห็นหน้าฉันก็หัวเราะร่า ยิ้มแฉ่งแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ชนะหรือแพ้ไม่รู้ แต่ตอนนี้สาวไทยได้หน้าไปเต็มๆ ความคิดเห็นต่อมานะคะ เล่นกันเหมือนงูกินหาง วางโครงเรื่องยังกับละคร โดมินิกันชนะโปแลนด์ โปแลนด์ชนะไทย ไทยชนะโดมินิกัน ความคิดเห็นต่อมานะคะ ทีมไทยเล่นเอาซะหัวใจฉันแทบวาย สมแล้วที่เป็นตัวแทนอาเซียน ความคิดเห็นต่อมานะคะ พวกเธอมีจิตวิญญาณของนักสู้ที่ยอดเยี่ยมมาก ยินดีกับชัยชนะของพวกเธอนะ ความคิดเห็นต่อมานะคะ แมตช์นี้หนักหน่อย แต่ก็ยังชนะ ยินดีด้วยนะ พี่สาวคนโตของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ มาลองฟังความคิดเห็นจากนานาชาติกันบ้างนะคะ คนแรกเม้นไว้เป็นภาษาสเปน สวัสดี ฉันขอแสดงความยินดีกับทีมชาติไทยสำหรับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ของพวกเธอด้วยนะ ปอลอ คุณช่วยบอกฉันหน่อยได้ไหมว่าทำไมมาริกาถึงไม่เล่นวอลเลย์บอลแล้ว และก็มีคนมาตอบเธอแล้วว่ามาริกา retire ไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นจากชาวเกาหลีนะคะ ผมเป็นคนเกาหลี แต่ผมสนับสนุนและเชียร์ทีมไทย เพราะพวกคุณเล่นได้ดีมาก มันน่าตื่นเต้นทุกครั้งที่พวกคุณเล่น และผมหวังว่าทีมเกาหลีจะกลับมายิ่งใหญ่ได้อีกครั้ง ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นจากพี่น้องชาวลาวนะคะ สาวไทยเก่งจัง เก่งที่สุด เราตามดูทุกคลิปที่มีสาวไทยเลยนะ เป็นกำลังใจให้สาวไทย รักพี่เสมอ ความคิดเห็นต่อมาเป็นความคิดเห็นจากชาวจีนนะคะ ทีมไทยสุดยอดมาก ฉันรักรอยยิ้มของคุณที่สุดเลยนะ ความคิดเห็นต่อมาก็เป็นความคิดเห็นจากชาวจีนอีกนะคะ วอลเลย์บอลที่สวยงามถูกส่งเข้าประกวดโดยสาวๆทีมไทยอีกแล้ว แมตช์นี้พวกเธอยอดเยี่ยมมาก มาลองฟังความคิดเห็นของเราชาวไทยกันบ้างนะคะ ไทยแลนด์เล่นด้วยความมั่นใจ ใส่ใจทุกแต้ม แถมอารมณ์ดีอีกต่างหาก สมแล้วกับชัยชนะนัดนี้ รอบสองจัดให้หนักกว่านี้นะครับ สู้ๆ คนไทย เจ็ดสิบ ล้านคน เอาใจช่วยและเชียร์สาวไทยทุกคนจ้า ความคิดเห็นต่อมานะคะ ต่อไปนี้ชาวโลกต้องเรียกไทยแลนด์ว่าเจ้าแม่ห้าเซต พวกคุณจะชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ก็ชนะไป แต่ถ้านัดไหนคุณเกิดพลาดเล่นถึงเซตห้า นัดนั้นสาวสายไทยแลนด์จะสวมพลังเจ้าแม่ทันที ความคิดเห็นต่อมานะคะ ไทยทำให้ตื่นเต้นมากเกมนี้ ดูแล้วขนลุก ไม่คิดว่าสาวไทยจะชนะโดมินิกันได้ สาวไทยเขย่าโลกอีกแล้ว ความคิดเห็นต่อมานะคะ ก่อนแข่งสาวไทยเป็นรองทุกอย่าง ทั้งอันดับโลก อันดับคะแนน ส่วนสูง แต่ความพยายามและทุ่มเททุกลูกของสาวไทยไม่เคยเป็นรองชาติใด สาวๆทำงานหนักทุกนัดที่เจอกับทีมที่มีรูปร่างสูงใหญ่ แต่สาวๆก็สู้สุดใจจริงๆ รอบต่อไปขอให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีนะสาวๆ สู้ต่อไปไทยแลนด์ อย่ายอมแพ้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ ฉันดีใจจนน้ำตาไหล ลุ้นแต่ละเซตหัวใจจะวาย รักมากค่ะสาวๆทีมชาติไทย ความคิดเห็นต่อมานะคะ หวังไว้ก่อนแข่งขอให้ได้หนึ่งเซตก็พอใจแล้ว เหลือเชื่อ สาวๆสุดยอด เอาชัยชนะมาได้ ความคิดเห็นต่อมานะคะ นี่เป็นสิ่งที่เกินฝันของเราแล้ว ต่อไปคือกำไรล้วนๆ สู้ต่อไปนะทุกๆคน เพื่อชาติของเรา ความคิดเห็นสุดท้ายนะคะ ล้มยักษ์อีกหนึ่งทีม ขอบคุณลูกสาวแห่งชาติทุกคน ความภูมิใจแห่งชาติและธงไตรรงค์ทำให้คนไทยมีความสุขจริงๆ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ และถ้าหากในคลิปนี้มีการบรรยายที่ผิดพลาด อ่านออกเสียงผิด หรือมีข้อมูลที่ผิดพลาด แอดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ซึ่งเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกข้อมูลเพิ่มเติม หรือเพื่อแก้ไขข้อมูลที่ถูกต้อง หรือบอกวิธีการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องได้เลยค่ะ และพบกับเรื่องราวดีๆได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ